ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพบกับ NACKKY NEWJEWELRY นะคะ ก็นะคะวันนี้เนี่ยก็จะมา reaction เพลงกันนะทุกคน เพลงที่เนกจะมา reaction ในวันนี้ก็คือเพลง Not Yet ของ Milli นั่นเองนะคะทุกคน ก็เห็นหน้าปกก็คือ อิจฉานิดๆเบาๆเนาะและพี่มีนมาแก ก็คือเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูดีกว่านะคะว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงและ MV จะเป็นยังไงเนาะ ไปดูกัน มีความ90หน่อย 80 90นะแบบเนี้ย
หยุด นะ หยุด ก่อนขอฉันขอร้องตอนนี้ยังไม่พร้อมที่มาหาแค่อยากจะนอนก่อนไม่ได้อยากจะเย่เย่เย่
<laughs>
ไม่ได้อยากจะเย่เย่เย่ ไม่ได้อยากจะเย่ ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่มาหาแค่อยากจะนอนก่อนก็จะเอทำได้อยู่คิดถึงถึงแบบรู้ที่รักรักเขาขอกอดนิดนึงคิดถึงที่สุดเลย ไม่อยากจะคิดจะอีกทีวันนี้นั่นมันถึงกับเธอนี่นา Oh oh Are you okay น่าจะได้มาจะแรงน่าจะลองมาสักเขาดีป่ะ
มีความเป็นซีรีส์เนาะ เขาเรียกว่าอะไรอะนึกไม่ออก
Hey boy, come here baby, sit right here and watch the TV. เขาต้องการเธอทำแค่แบบนี้ yeah happy ที่สุดเลย
เฮ้ยแต่น้องมาหาพี่ทั้งเทีย พี่นวดให้น้องทั้งตัววันนี้ฟรีๆได้เลยนะ
น่ารัก
ไม่อยากจะดูเซาซีอะแต่ถ้าน้องอยาก happy กว่านี้ทำไมเราไม่มานั่งกินซาลาปี้ด้วยกันสักยกละจ๊ะ
หยุด นะ หยุด ก่อนขอฉันขอร้อ
เนี่ยติดหูเลยอ่ะ
ง ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่มาหาแค่อยากจะนอนก่อนไม่ได้อยากจะเย่เย่เย่ ไม่ได้อยากจะเย่เย่เย่ ไม่ได้อยากจะเย่ ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่มาหาแค่อยากจะนอนก่อน I'm sorry ขอโทษที่นะคะคนดีวันนี้ตั้งใจเป็นที่สุดจะนอนนอนแเธอไม่มีก็เราทั้งมันพลังเดินกับนั่งทั้งวันนอกจากเธอไม่ใช่พลังมาดูหนังฟังธรรมมามามาแค่เธอกับฉันเรื่องอื่นไปวันหลังละกัน
โอเคโอเคโอเคถ้าน้องพูดมาขนาดนี้ งั้นวันนี้ไม่ต้องก็ได้ เรามานอนดู Netflix ดูหนังรักสวีทสวีทจับมือดุ๊กดิ๊กดุ๊ก
ดูแขนดิ
แต่ไม่สนใจมาเล่นบาจี้จัมป์กับพี่จริงๆเหรอคะ
หยุด นะ หยุด ก่อนขอฉันขอร้อง ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่มาหาแค่อยากจะนอนก่อนไม่ได้อยากจะเย่เย่เย่ ไม่ได้อยากจะเย่เย่เย่ ไม่ได้อยากจะเย่ ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่มาหาแค่อยากจะนอนก่อน
โอ้ย น่ารัก น่ารักอีชามิลีจังเลย
หยุด นะ หยุด ก่อน ขอฉันขอร้อง ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่มาหาแค่อยากจะนอนก่อนไม่ได้อยากจะเย่เย่เย่
โอ้ยชอบ
ไม่ได้อยากจะเย่เย่เย่
ชอบเนื้อเพลง
ไม่ได้อยากจะเย่ ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่มาหาแค่อยากจะนอนก่อน
ยับยับ โอ้ยก็คือว่า เขาตบมือให้ก่อน มิลลีเก่งมาก ออกมากี่เพลงก็คือติดหูแล้วก็คือแบบ mass แล้วก็คือแบบ ติดหูอะนึกออกปะ เออแปลกเนอะคือมิลลีเก่งมากยอมรับศักยภาพของนางเลยทั้งแรปทั้งร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่งอะไรอย่างเงี้ย เลิศมันต้าเชียว มันต้าเชียว ทุกคน เห็นด้วยไหมแล้วยิ่งได้พระเอก MV มาก็คือแบบดีเวอร์ ดี อิชามิลลีแก เนาะ ก็อยากจะบอกว่าเพลงนี้คือแบบติดหูเนี่ยครับเนี่ยแน็กเพิ่งฟังครั้งแรกคือได้ยินก็แค่แบบว่าตอนแค่ teaser เนาะ แล้วแน็กก็มาดู MV ในครั้งแรกก็คือ ร้องไม่คืออาจจะยากตรงช่วงแรปนี่แหละแต่คือฟังแล้วติดหูช่วงท่อนฮุกอะไรเงี้ยติดหูเลยร้องง่าย คือแบบดี มันติดหูอะไรได้ขนาดนั้น เนาะทุกคนมันติดหัวได้ขนาดนั้นแล้วคือมันจะเลิศอะไรได้ขนาดนั้นน่ะ โอ้ผู้หญิงคนนี้มันเก่งเว้ย มันดีว่ะ ก็เราพูดถึงเพลงไปแล้วเนาะเรามาพูดถึง MV กันบ้างเนาะทุกคนก็จะออกไปในแบบว่า 80 90 หน่อยเนาะก็คือแบบเก๋แกดูมันเก๋นะสีสันแบบ colorful เวอร์ เนาะ ก็มีอารมณ์แบบมีเสียงหัวเราะมีความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเป็นซีรีส์ที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเรียกไม่ถูกอะที่แบบว่าเหมือนแบบเคยดูของต่างประเทศป่ะ ที่เหมือนไอหน้าแกเคยเขาเหมือนเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะที่แบบว่า เป็น เรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอะเออช่างมันเถอะ คิดคำพูดไม่ออกอะทุกคนแต่คือชอบนะชอบอะไรแบบนี้เนาะเออ ก็คือแบบ costume ก็คือเลิศ ฉากแสงสีก็คือแบบอย่างที่บอกมันเป็น90คือแบบมันเป็นแบบว่า มันมีความแบบว่าวินเทจหน่อยเนอะทุกคนก็คือแบบมันดีอ่ะ โอ้ก็คือดีหมดแค่นั้นจบ10 10ไปเลยจ้า10 10ไปเลยจ้าก็คือดีเวอร์เนาะ กลับมาให้อีกครั้งหนึ่ง ชอบ ต้องฟังหลายๆรอบก็คือตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ก็คือ เพิ่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพิ่งลงได้3วัน 1.5 ล้านแล้ว ยอดวิว 1.5 ล้านแล้ว ก็คือแบบ ภูมิใจกับมิลลิด้วยนะทุกคน ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันไม่พูดเยอะพูดเยอะไปก็เท่านั้นนะทุกคน ก็คลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งเป็นกำลังใจให้แนทแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆคลิปในแอปอื่นของแน็กเนาะหรือพูดคุยคอมเมนต์กันนะคะว่าคิดเห็นยังไงกับเพลงใหม่ของมิลลิบ้างแล้วก็ MV บ้างเนาะ พูดคุยจอยๆกันได้นะทุกคนแบบ พิมพ์มาเลยนะอยากอ่านอยากจอยๆพูดคุยกันด้วยเนาะ นะคะทุกคน ก็คลิปนี้เท่านี้ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย หยุด ฉันบอกให้หยุด <laughs> ส้มหยุด ไปแล้ว